บุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นี่เลิศประเสริฐที่สุดนะ และวันพ่อวันแม่แห่งชาติของประเทศไทย จึงเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับพวกเราปวงชนชาวไทย และพุทธมามกะ ให้รู้จักคำว่าพ่อแม่ และพุทธศาสนาก็สอน กำหนักในการประทุษร้ายผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ขณะความรู้สึกนึกคิด ประทุษร้ายเพื่อน ว่าพ่อแม่ไม่ดี พ่อแม่ลำเลียงแค่นั้นก็เป็นบาปเป็นกรรมแล้ว ตัวเองด่างพร้อย พ่อแม่ไม่รัก เหมือนกับจำพวกข้าวนอกนา หรือลูกนอกคอก เป็นความรู้สึกนึกคิดของผู้เป็นลูก ว่าพ่อแม่ไม่รัก ไปรักคนนั้นเสียไปรักคนนี้เสียไม่ได้รักเรา ไม่น้อมดู กรรมที่ตัวเองได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตว่าเป็นยังไง เคยสร้างมาไม่ดีก็ต้องได้รับสิ่งที่ไม่ดี เคยสร้างมาดีก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีตอบสนอง พุทธศาสนาสอนให้สัตว์โลกเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม อย่าไปประทุษร้ายคนอื่น ให้ดูตัวเองมันเป็นยังไง อะไรเกิดขึ้นก็ว่าคนอื่นไม่ดีหมด ตัวเองดีคนเดียวนี่แหละ เขาเรียกว่าทิฏฐิมานะของสัตว์โลกของมนุษย์ ทุกวันนี้จะเป็นแบบนี้ มันก็เลยวุ่นวาย คนอื่นไม่ดีทั้งนั้นเราดีคนเดียว เราอยากให้คนอื่นตายหมดเราอยากอยู่คนเดียวอยากใหญ่คนเดียว กับพระเถรเณรชี ไหว้พระสวดมนต์เดินจงกรมนั่งภาวนามันก็ไม่เข้าสู่ที่ใจ เป็นกิริยาท่าทางในการทำเพื่อแสดง ผู้เขา ผู้ฉลาดย่อมนิ่งอยู่ ผู้เขาย่อมแสดงคนโง่คนเขลาย่อมแสดงทุกวันนี้จึงมีแต่คนโง่มาก พุทธศาสนาไม่เข้าสู่ที่ใจของสัตว์โลกเลย เป็นกิริยาของคนโง่ในการปฏิบัติ เลยไม่เห็นแก่นของศาสนา ว่าพีก็ไม่เห็นเปลือกก็ไม่เห็น เห็นแต่ในตัวหนังสือว่าพุทธศาสนาเห็นแต่ในตัวหนังสือว่าบุญและบาปมีแค่นั้น นั่นพอวันพ่อวันนั้นก็ระลึก ถึงบุพการีผู้มีพระคุณ ก็ทำให้เอิบอิ่ม ว่าเราได้สร้างคุณงามความดีเพื่อพ่อแม่วงศาคณาญาติบุพการีผู้มีพระคุณอย่างเต็มภูมิ นี่ล่ะ มันก็เกิดความเอิบอิ่มเกิดปีติเกิดขึ้น เราดูที่เราว่าเราได้ทำอะไรดีดีดีให้กับพ่อกับแม่หรือยังเราว่า พ่อแม่ตกระกำลำบาก กว่าที่จะเลี้ยงดูเราจนเติบใหญ่ เป็นหญิงและเป็นชาย เราได้สำเนียกดูและลึกถึงสิ่งนี้ไหม ลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ไหม ปลาก็ค่อยแกะออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นไม่อยากให้ก้างไป ติดคอหรือติดปากหรือถูกปากถูก เนื้อถูก อะไรลูกเลย ทนุถนอมขนาดนั้น เวลานอนก็พัดก็เวียว ยิ่งในสมัยก่อนไม่มีมุ้งไม่มีอะไร ดูพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มันไม่ใช่ธรรมดา และพ่อแม่ก็ต้องการให้ลูกได้ดี ต้องการพึ่งพาอาศัยลูก ลูกไม่ดีพ่อแม่ก็เสียใจ ยิ่งลูกบรรพชาแล้วพ่อแม่เป็นพุทธมามกะดีอกดีใจ อยากเห็นลูก อยู่ในเพศของพระเหลืองพอได้ พ่อถึงจะเหนื่อยยากลำบากแม่ถึงจะเหนื่อยยากลำบาก ก็เกิดปีติเอิบอิ่มในใจ ภูมิใจที่ลูกตัวเองได้บรรพชา ภูมิใจที่ลูกตัวเองได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมตามวินัย ภูมิใจที่สุด ลูกเราเป็นพระที่ดี เป็นเณรที่ดี พ่อแม่ก็เอิบอิ่มยิ้มย่องผ่องใจ ทำงานไม่รู้จักเหนื่อย เพื่อใครก็เพื่อลูก แต่เมื่อเห็นลูกสิกขาลาเพศไปแล้วเกเร ไม่อยู่ในคันลองแห่งธรรมเหลวแหลก หน้ามือก็เป็นหลังมือ เสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล โหเราคิดเห็นสมัยที่ลูกบวช น้ำตาร่วงอยากจะเห็นผ้าเหลือง พอพ่อแม่ตาย โบราณโบราณ จึงเรียกตามภาษาพื้นบ้านว่าบวชจูงพ่อจูงแม่นี่แหละ เวลาจะตายจิตมันน้อมเข้าสู่บุญสู่กุศล เมื่อจิตมันน้อมเข้าสู่บุญสู่กุศลนี่ มันก็ทิ้งบาปอกุศล ข้างในจิตสุดท้ายก็เข้าสู่สุคติภูมิ ก็ด้วยผ้าเหลืองของลูกของเต้าที่ปฏิบัติตนเป็นพระเป็นสมณะ สมบูรณ์บริบูรณ์ การที่มีบุตรชายนี่ดีแบบนี้แหละ พุทธศาสนายกย่องบุรุษเพศ ไม่ยกย่องสตรีเพศ เพราะการเป็นบุรุษเพศนั้น สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ สามารถเป็นพระอินทร์ หรือท้าวสักกะได้ สตรีเพศไม่สามารถเป็นได้ ไม่สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ ไม่สามารถเป็น ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ได้ ไม่สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ นี่คือสตรีเพศ แต่บุรุษเพศนั้นเต็มภูมิ ถ้าใครมีลูกชาย ในสมัยนั้นจึงยิ้มย่องผ่องใสปรบมือปือผ้า อาศัยลูกชาย ที่จะนำพาพ่อแม่นั้นเข้าสู่คติที่ดีต่อไปในภายภาคหน้า พ่อแม่ก็ได้สร้างบาปสร้างกรรมสร้างบาปหาอยู่หากินทำปาณาติบาตเพื่อลูกเพื่อเต้า และลูกเต้าจะไม่ ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่หรือนี่ ข้อนี้แหละจึงทำให้องค์หลวงปู่เกิดมุมานะบากบั่น เพียรพยายาม เพื่อต้องการให้ตัวเองสิ้นอาสวะให้ได้ ถ้าไม่สิ้นอาสวะ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ถ้าใจไม่บริสุทธิ์แล้วมันด่างพร้อยไปหมด ระลึกถึงพ่อก็มีกำลังใจ ระลึกถึงแม่ก็มีกำลังใจมีความมุมานะบากบั่นเพื่อถึงเส้นชัย ดังใจที่ปรารถนาไว้ นี่วันพ่อวันแม่แห่งชาตินี้ เราสำเนียกดูแล้วว่ามันลงที่ใจนะ ราชามหากษัตริย์กับพุทธศาสนานี่กลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา องค์ใน